จากโรงเรียนผีหลอก เรื่องเล่าสุดหลอนจากรั้วโรงเรียนที่กระตุ้นต่อมขวัญผวานักอ่าน จนติดอันดับนิยายยอดฮิตในเว็บไซต์ Horrorlist สู่โรงเรียนผีดุกับ 35 เรื่องหลอนชวนขนลุกที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาพร้อมสะกดคุณไว้ในบรรยากาศหลอนกระชากใจยิ่งกว่าเดิม
สวัสดีค่ะนทธีศศิวิมลนะคะ ก่อนอื่นขอส่งกำลังใจให้ทุกๆท่าน ที่ ต้องประสบปัญหาจากสภาวะ วิกฤตโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามในขณะที่เราดูแลรักษาตัวเองกันอยู่ที่บ้าน เราก็ยังมีทางเลือกที่จะสร้างความบันเทิงใจได้ โดยเฉพาะนักเขียนนักอ่านอย่างเรา ถึงแม้ว่างานสัปดาห์หนังสือจะไม่สามารถจัดต่อไปได้ในตามปกติ แต่เราก็ยังสามารถสั่งซื้อหนังสือทางออนไลน์ได้นะคะ วันนี้นัทก็มีหนังสือ เล่มล่าสุดที่ ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์โซฟาจะมาแนะนำให้นักอ่านทุกๆคนรู้จักกันนะคะ ก็คือเรื่อง โรงเรียนผีดุค่ะ นักอ่านที่ติดตามนัทมาตลอดน่าจะเคยได้อ่าน เรื่องหลอนในโรงเรียนเล่ม1เล่ม2มาแล้ว แล้วก็อาจจะหลายๆคนก็ได้อ่านเล่มโรงเรียนผีหลอกมาแล้วด้วยนะคะ เป็นเล่มที่ก่อนหน้าที่จะออกโรงเรียนผีดุ ทั้งสองเล่มนี้จะมีความคล้ายกันคือเป็นรวมเรื่องสั้นสยองขวัญที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียน โดยมีบรรยากาศที่ เป็น โรงเรียนนะคะเป็นบรรยากาศสถานศึกษาเป็นความทรงจำของเราหลายๆเรื่อง มาจากเรื่องจริงมาจากเรื่องเล่าแล้วหลายๆเรื่องเป็นตำนานที่หลายๆโรงเรียนนำไปเล่าต่อๆกัน โรงเรียนผีดุเล่มนี้จะมีความแตกต่างจากโรงเรียนผีหลอกตรงที่ เรื่องทั้ง35เรื่องที่รวมอยู่ในเล่มเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์มากกว่าครึ่งที่นำมาจากเรื่องจริงที่เคยได้ยินมาหรือมีคนเล่าให้ฟังมานะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อโรงเรียนผีดุแล้วก็หนังสือนิยายสยองขวัญของสำนักพิมพ์โซฟาสามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์โซฟาได้เลยนะคะที่ sofapublishing.com ค่ะในงานสัปดาห์หนังสือครั้งนี้แม้เราไม่ได้ไปเจอหน้ากันในงานสัปดาห์แต่เราสามารถพบกันได้ในหนังสือนะคะ ก็ ฝากด้วยค่ะ